สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามากินข้าวฟืนนะคะ ข้าวฟืนของไทยใหญ่นะคะ ร้านนี้เก่าแก่มากนะคะ ขายมานานนะคะ ตั้งแต่นุชเกิดก็ได้กินของยายทำแล้วนะคะ ได้ยินว่าขายมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ นี่ก็นุชสั่งเป็นข้าวฟืนกับข้าวฟืนแล้วก็มีเต้าหู้นะโตฟูนะคะ ของนุชคือโตฟู แล้วก็ของยายที่บ้านก็คือจะเป็นโตฟูกับข้าวฟืนนะคะ ใส่รวมกันนะคะ นี่ก็คือน้ำหมักพอดนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศที่เขาปรุงเรียบร้อยนะคะ น้ำหมักพอดก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อร่อย แล้วก็น้ำมันหอมเจียวนะคะ ผักชี แล้วก็มีงา แล้วก็ใส่น้ำขิงนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วหวานนะคะ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ